วันนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณชวนนท์อินทรโกมารสุตนะครับสสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคก็แถลงข่าวนะครับว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับว่ามีการกระทำที่ส่อขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับ มี2กรณีสำคัญคือ เรื่องที่นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่พบปะคณาจารย์และนักเรียนโรงเรียนศรีกัน วัฒนานันท์อุปถัมภ์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะครับเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาซึ่งมีผู้บันทึกเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้โดยในคลิปมีการพูดจาถึงนโยบายรัฐบาลในการแจกแท็บเล็ตให้กับนักเรียน โดยทางพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วันจะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับคือวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับ
นายเสริมศักดิ์มีเจตนาอย่างไรในการลงพื้นที่ในเขตเลือกตั้งเพื่อจะชี้แจงนโยบายนี้นะครับเป็นการช่วยเหลือผู้สมัครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าซึ่งทีมกฎหมายของพรรควิเคราะห์แล้วเห็นว่าอาจเข้าข่ายว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบและเข้าข่ายว่าสัญญาว่าจะให้นะครับ เพื่อจูงใจให้สนับสนุนผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์เตรียมส่งคลิป VCD นี้นะครับแล้วก็การให้สัมภาษณ์ส่งให้กับทางกกต.พิจารณานะครับ เรื่องที่2ในพื้นที่นะครับมีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาบันทึกภาพถ่ายตามบ้านผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับของพรรคเนี่ยพบว่ากลุ่มชายที่เข้าไปถ่ายบ้านนะฮะถ่ายรูปบ้านผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าผู้สนับสนุนคุณอี้
อืม
เป็นตำรวจฮะ โดยอ้างว่าได้รับคำสั่งมาจากนายให้ติดตามพฤติกรรมของผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งคุณชวนนท์บอกว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐข่มขู่คุกคามไม่ให้มีการแข่งขันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมดังนั้นขอเรียกร้องให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผบตร.ช่วยดูแลและตรวจสอบเหตุนี้เพื่อให้การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นมีความโปร่งใสซึ่งไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็พร้อมจะยอมรับนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเตรียมส่งให้กกต.ได้ตรวจสอบเช่นเดียวกัน
อืม
นี่ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรี ICT นะครับ
ครับ
ในฐานะเป็นผู้ในการเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตดอนเมืองของพรรคเพื่อไทยบอกว่าเรื่องนายเสริมศักดิ์ลงพื้นที่พูดถึงโครงการแจกแท็บเล็ตในพื้นที่เลือกตั้งซ่อมเลยนั้นทำได้ครับเพราะถือเป็นเรื่องปกติที่รัฐมนตรีในฐานะฝ่ายบริหารจะนำเสนอนโยบายของรัฐต่อประชาชนทางพรรคประชาธิปัตย์ถ้ายังไงเห็นว่ามันไม่ถูกต้องยังไงก็ส่งเรื่องให้กับทางกกต.ได้
อืม
นี่ฮะ
แน่นอนคุณอนุดิษฐ์ก็ต้องบอกว่าทำได้
ใช่ครับ
นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องที่ ไทยจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo World Expo 2020 นะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกนะครับว่าถือว่าเป็นการเสียโอกาสครั้งใหญ่นะครับซึ่งการประกาศเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์นะฮะแล้วมี 5 เมือง เข้าร่วมแข่งขันซึ่งไทยก็เสนอจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาก็ยังมีการดำเนินการตามโครงการนี้ต่อจนไปถึงขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ของ World Expo เข้ามาเยี่ยมประเทศไทยเพื่อไปตรวจสอบพื้นที่มาตรวจสอบแนวคิดโครงการนะฮะ แล้วก็ไปพบกับฝ่ายต่างๆรวมทั้งฝ่ายค้านผมก็ได้สนับสนุนไปอย่างเต็มที่ว่าเป็นเรื่องที่น่าทำตัวของคนที่มาตรวจสอบเองก็ประทับใจในแนวคิดที่เราจะเอาเรื่องการพัฒนาพื้นที่ที่สมดุลแนวพระราชดำริเรื่องความพอเพียงนะครับการที่เราจะใช้พื้นที่ตรงนั้นหลังจากการแสดงนิทรรศการไปเป็นแหล่งเรียนรู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการตามแนวพระราชดำรินะฮะแต่สิ่งที่หายไปก็คือความแสดงความจริงใจของรัฐบาลว่าอยากจะจัดงานนี้รวมถึงมีเสียงครหานินทาว่า ไม่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้ที่อื่นได้เป็นเจ้าภาพนะครับถึงแม้ว่าฝ่ายค้านใช้การตั้งกระทู้ถามรัฐบาลก็ยืนยันมีนโยบายแต่วันนี้ชัดเจนแล้วว่านายกรัฐมนตรีไม่ทำหนังสือตอบไปที่คณะกรรมการที่สอบถามมานะครับนี่นะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะฟ้องชาวจังหวัดอยุธยาว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นคนตัดสินใจไม่ให้อยุธยามีโอกาสในการที่จะเป็นเจ้าภาพ World Expo นะฮะ
อืม
ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราลงทุนประชาสัมพันธ์อะไรไปเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ ครับ ก็มีข้อมูลจากภาคเอกชนด้วยนะฮะเรื่องนี้คุณเกรียงไกรกาญจนโภคินเนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท Index Creative Village จำกัดซึ่งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ประสานงาน ในการเสนอโครงการเนี่ยนะครับ บอกว่าที่เรา ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว 100% เนื่องจากว่าท่าทีของรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ดำเนินการใดๆอีกต่อไปแม้ว่าจะมีการเตรียมการในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แนวคิดการจัดงานอันนี้ก็ลงทุนไปแล้ว โดยบริษัทเองก็เริ่มรับรู้สัญญาณนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะทาง BIE เนี่ยเขาเดินทางมาดูความพร้อมของไทยแล้วก็เข้าพบคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ก็แค่ทักทายกันตามมารยาท หลังจากลงพื้นที่ทาง BIE ส่งหนังสือทวงถามความชัดเจนและท่าทีของรัฐบาลไทยผ่านกระทรวงการต่างประเทศ2ฉบับ แต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆที่สุดแล้วจึงส่งหนังสือฉบับที่3มาชี้แจงว่าได้ตัดสิทธิประเทศไทยออกจากการเป็นผู้เสนอตัว ชิงเป็นเจ้าภาพ World Expo แล้วและท่าทีเพิกเฉยของรัฐบาลไทยรวมถึงกรณีล่าสุดการประชุมเพื่อนำเสนอความพร้อมเมื่อวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ปารีสฝรั่งเศส ผู้ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้าย 5 ประเทศก็คือไทย รัสเซีย ตุรกี ดูไบ และบราซิลเนี่ยเขาต้องส่งตัวแทนไปนำเสนอศักยภาพและความพร้อมแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการส่งตัวแทนไปเลยนะฮะ
อืม
อันนี้แหละฮะที่ทำให้ทาง BIE เขาตัดสิทธิ์ไทยอย่างเป็นทางการ และสถานการณ์ล่าสุดคู่แข่งสำคัญอย่างดูไบขึ้นมาแซงหน้าตุรกีแล้ว แล้วก็ไปยืนอยู่ในแท่นเต็งหนึ่งที่จะได้
อืม
รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพแล้ว
ดูไบฮะ
ดูไบฮะ
เออชื่อคุณ
คุณเกรียงไกรบอกโอ้โหนี่เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้มากทำให้ไทยเสียโอกาสอย่างร้ายแรงทีเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ
ถ้าเป็นดูไบได้ไปเนี่ยคนเขายิ่งเชื่อว่าเราเนี่ยหลีกทางให้
อืมใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ คือถ้าเป็นประเทศอื่นก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดเป็นดูไบเนี่ยแหมมัน บังเอิญเป็นประเทศที่ ก็มีการเอ่ยถึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมในช่วงหลังนะครับ
เออ อืม
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันอีกทีครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
โอกาสรับผลตอบแทนคุ้มค่าและสม่ำเสมอกับกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์คริสตัลรีเทลโกรทบริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด ซึ่งลงทุนในสิทธิการเช่าระยะเวลา 30 ปีใน 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการเดอะคริสตัล 2. โครงการคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์หรือ CDC เปิดจองซื้อตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 มิถุนายนนี้ ผู้ลงทุนที่สนใจสามารถขอรับหนังสือชี้ชวนและจองซื้อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา สอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด SCBAM Call Center 027777777 กด 0 หรือที่ www.scbam.com การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน